สวัสดีเพื่อนๆครับ เปิดปีใหม่มา ถึงตอนนี้หุ้นเล็กๆ วิ่งแรงจริงๆ โอ้โห มวยรองฮะ เข้าวินครับผม หุ้นใหญ่พักตัวดีกว่า หุ้นเล็กรัสเซล สองพัน แบบนี้นะ วิ่งนำไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พวกกลุ่มเทคโนโลยี เจ็ด นางฟงนางฟ้าเนี่ย ก็พักตัวรอกันไปครับ มีการโยกย้ายเงินลงทุนเกิดขึ้นนะครับ เข้าสู่หุ้นกลุ่มเล็กๆ เน้นคำว่าเล็กๆ อย่างชัดเจนครับผม สาเหตุที่เงินไหลเข้าหุ้นเล็กนะ เป็นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็เริ่มมั่นใจในเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วนะครับ รวมถึงกับการที่จะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลดลงไปเนี่ย มันก็เข้าทางหุ้นเล็กๆนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มเล็กนั้นเป็นบริษัทที่ต้องมีการกู้หนี้ยืมสินค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อดอกเบี้ยมันจะลดลงจริงๆเนี่ยก็มีความหวังครับว่าภาระการจ่ายดอกเบี้ยก็จะลดลงไปด้วยครับ กำไรก็จะมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเองนะ เงินก็เลยรีบไหลเข้าไปนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เขาคุยกันที่เป็นจุดน่าสนใจก็คือการที่มาซื้อหุ้นเล็กเนี่ย เพราะเห็นว่าตลาดโดยภาพรวมพวกดัชนีใหญ่ๆเนี่ย โดยเฉพาะ S and P ห้าร้อย หรือ NASDAQ เนี่ยนะครับ มันแพงจนเกินไปแล้วนั่นเอง และเซลสองพัน ครับ ค่า พี อี อยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดจุดหก เท่า ขณะที่พวกพี่ใหญ่นะ อย่างเช่น S and P ห้าร้อย เนี่ย ปาเข้าไป ยี่สิบหก เท่านะครับ อื้อหือ ต่างกันนะ S and P ห้าร้อย forward พี อี นั้นอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสองจุดสาม เท่านะครับ ถือว่าแพงจริงนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยของเขาภายใน ห้า ปีที่ผ่านมาจะวิ่งอยู่แถวๆประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ เท่า เท่านั้นเองครับผม การที่ราคามันโดดไปขนาดนี้ก็แปลว่านักทุนเนี่ยเอาความหวังคาดหวังใส่กับหุ้นอนาคตไว้สูงมากๆนะครับ เพราะว่าหุ้นเทคเนี่ยมันพาไปด้วยแหละ มันลากกันขึ้นไปเยอะนะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี พวก small cap หกร้อย พวกนี้นะครับ สิบสามจุดสอง เท่าเท่านั้นเองครับ ถือว่าถูกของจริงนะ และถือว่าเป็นการถูกแบบน่าตกใจด้วยนะ เพราะว่าปกติหุ้นเล็กในกลุ่มนี้เนี่ยค่า พี อี เนี่ยมักจะสูงกว่าหุ้นใหญ่นะครับ เพราะว่าโตไวกว่า แต่รอบนี้เนี่ยกลับกันเลยฮะ กลายเป็นว่าหุ้นเล็กๆเนี่ยเทรดกันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวของตัวเองซะอีกนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก เท่า ตอนนี้ สิบสาม นะครับ ก็ช่องว่างความถูกแพงระหว่างหุ้นใหญ่กับหุ้นเล็กในตอนนี้ถือว่ากว้างที่สุดในรอบหลายปีกันเลยทีเดียวครับ ก็แปลว่าเราเนี่ยจ่ายเงินซื้อหุ้นเล็กเนี่ยใช้เงินน้อยกว่านะครับ เพื่อที่จะให้บริษัทนั้นได้กำไรเท่ากันนะในเรื่องของการลงทุนอะไรแบบนี้ครับ ของถูกย่อมดึงดูดใจนักลงทุนได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น บ่งบอกว่าในแง่มุมการโยกย้ายเงินนะฮะ การซื้อหุ้นถูกที่ดูน่าสนใจมากกว่า แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงความเสี่ยงหุ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้นะว่าความเสี่ยงมันคืออะไรนะครับ พุ่งดีพุ่งแรงกว่าก็จริงแต่ความเสี่ยงก็สูงมากเหมือนกันนะ ถ้าเราไปเทียบกับหุ้นใหญ่นั่นเอง อันนี้ก็ต้องถือว่าต้องรับทราบทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ วันนี้แล้วก็พาดหัวข่าวนะฮะว่ามีกลุ่ม สอง กลุ่มที่ทำได้ดีครับ นั่นก็คือน่าจะเป็นทำได้ดีต่อไปในนับจากนี้ หุ้นแรกก็คือกลุ่มแรกนะ ป้องกันประเทศนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มสร้างบ้านนั่นเองนั่นก็ท่านเดิมครับ ทรัมป์และชาวคณะโดยเฉพาะท่านทรัมป์เนี่ยก็ออกนโยบายหนุนเต็มที่นะครับ เราไปดูในเรื่องของกลุ่มแรกกันดีกว่า กลุ่มป้องกันประเทศครับ ขอเปิดกราฟหุ้นนี้รอไว้ก่อนเลย มาสิโอ้เมื่อวานก็ขึ้นพุ่งได้ดีนะ ก่อนจะมีย่อลงไปบ้างนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ แอล เอ็ม ที ก่อนเลยครับ ระดับผู้นำทางด้านกลุ่มนี้ครับ Lockheed Martin นั่นเอง กราฟนะครับผม โอ้โหนะ แตะแนวต้านนะครับ แตะแนวต้านใช่ไหมเมื่อวานขึ้นไปถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง นะฮะ แตะแนวต้านก็ค่อยมีการย่อตัวลงมานะครับ ขอเล่าหน่อยว่าทำไมมันถึงพุ่งขึ้นไปได้นะครับ คือทรัมป์เนี่ยประกาศอัดงบกลาโหมปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันมากกว่าที่เขาคิดไว้กันเยอะมากๆ ถือว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ตลาดชอบอยู่แล้ว อะไรที่มันเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับ ก็หวังจะสร้าง Dream Military ไว้ข่มขวัญคู่แข่งนั่นเอง แอล เอ็ม ที เนี่ยเพื่อนๆครับผู้นี้นะคือผู้ครองตลาดเครื่องบินรบยุคที่ ห้า หรือ Gen ห้า นะฮะ แต่เพียงผู้เดียวในโลกตะวันตกเลยนะครับ เป็นเจ้าของโปรเจกต์ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่แพงที่สุด แล้วก็ขายดีที่สุดในโลกนะครับ คู่แข่งอย่าง Boeing เนี่ยไม่มีสินค้าตัวไหนที่จะมาสู้ แอล เอ็ม ที ใน segment นี้ได้เลยครับ เพราะว่า Boeing เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ารุ่นเก่าๆนะรุ่นเก่าไปหน่อยรุ่นดั้งเดิมก็คือพวก เอฟ สิบห้า เอฟ สิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นยุคเก่าก็ได้นะประมาณนี้นะครับ รวมถึงตลาดระบบป้องกันทางอากาศ แล้วก็พวกขีปนาวุธ แอล เอ็ม ที ก็คือระดับผู้นำในด้านของการยิงสกัดกั้นนะฮะระบบแบบนี้เขาถนัดมาก แล้วก็ขายในตลาดแบบ high-end ด้วยนะครับนะขายแบบจำนวนเงินเยอะมหาศาลมากๆให้กับพวกประเทศที่ต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะมีข่าวนี้ก็เพิ่งได้รับข่าวดีปิดดีลไปค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ไฟเขียวเร่งผลิตขีปนาวุธเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าตัวเลยฮะหุ้นก็วิ่งแรงรอมาแล้วนะครับ แล้วก็รวมกับข่าวนี้อีกก็ทำให้พุ่งขึ้นไปได้เมื่อวานนะฮะ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยมีดักคอกลุ่มนี้ไว้ด้วยนะ พวกไอ้ที่ชอบขึ้นปันผลเยอะๆเนี่ยอย่าง Lockheed Martin งี้ อาร์ ที เอ็กซ์ อย่างงี้หรืออะไรก็ตามนะครับที่กลุ่มนี้ก็มีการจ่ายปันผลอยู่แล้วนะครับ ใครที่ขึ้นปันผลเยอะๆ แล้วก็ซื้อหุ้นคืนเยอะๆเนี่ยระวังตัวไว้เลยนะ ถ้าไม่ให้ความสำคัญกับการขยายการผลิตหรือโรงงานผลิตก่อนเนี่ยนะฮะ <laughs> ระวังตัวจะไม่ได้เงินสนับสนุนก้อนนี้นะครับ เอาอ่ามีดักคอไว้บ้างนะครับ อยากได้เงินก็ต้องทำตามคำสั่งประมาณนี้ครับอ่ะมาดูหุ้น Lockheed Martin ครับ ราคากราฟนะฮะแนวขายถึงแนวขายแล้วครับ ใครจะออก Lockheed Martin ใครจะเก็บกำไรถึงแล้วนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้โหมาแนวนี้ขึ้นแน่นอน ไปต่อแน่นอนนะครับ ก็อาจจะมีรอเก็บดักย่อไว้ที่ประมาณสัก ห้าร้อยห้า หรือ ห้าร้อยถ้วนก็ได้นะประมาณนี้นะครับก็คือเนี่ยแนวเด้งตรงนี้ หรืออีกทีก็ช่วงประมาณต่ำกว่า ห้าร้อย ครับ ตีไว้ สี่ร้อยแปดสิบ สี่สี่สาม หรือต่ำๆหน่อยวัดดวงกันไปครับ สี่ร้อยสิบสอง นั่นเอง นะนี่คือหุ้นระดับผู้นำของเขานะครับ ทีนี้มาว่าด้วยกลุ่มโดรนดีกว่า กลุ่มโดรนเมื่อวานก็พุ่งแรงนะครับ เปิดหุ้นนี้ก่อนเลยนะที่เราเพิ่งทำคลิปกันไป หุ้นเล็กอันดับหนึ่งนั่นเอง ONDS นะ นี่ ขึ้นมาอีก โอ้โห ไปแล้วครับ trend line เอาไม่อยู่แล้วครับ ยิ่งกว่านั้นอีกขึ้นไปสูงครับทำให้โมเมนตัมเนี่ย นะยิ่งขึ้นไปแรงนะฮะขาขึ้นข่าวนี้ดันจริงๆครับทะลุกันไปเลย ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆครับเป็นโดรนเฝ้ายามอ่าโดรนนักล่านั่นเอง คือคิดภาพง่ายๆอ่ะนะครับใช้คำพูดนี้ได้โดรนล่าโดรน <laughs> ประมาณนี้ ใช้ได้นะ เพราะว่าเขามีระบบล่าโดรนศัตรูอยู่แล้วนะฮะ Iron Drone นั่นเอง เมื่อวานก็ขึ้นไปนะครับ all time high หรือเปล่าเช็คเพื่อความมั่นใจอ่ายังไม่ all time high นะครับแต่ว่าโอ้แนวนี้ ถือว่าเป็นจุดที่เขาก็สนใจในการขายอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าขึ้นไปได้สุดๆจริงๆ ก็อาจจะถึงประมาณสัก สิบห้าจุดเก้า นะครับ โดยประมาณนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยมีรับเดิมคอยต้านไว้อยู่ โอเคก็ถือว่าโดยภาพรวมขายได้แล้ว ใครจะขายก็ต้องขายเหมือนกันนะ จะขายทั้งหมด หรือจะขายเก็บกำไรล็อกกำไรเอาไว้ก่อน แต่ว่าถ้าไม่ต้องการเสี่ยงกำไรทิพย์ก็ต้องมีการพิจารณากันบ้างนะครับ ก็มีแนวที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม หรือ สิบสี่ อ่า อีกทีก็เสี่ยงรอเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับ Lockheed เมื่อกี้ก็จุดต้านจุดเด้งเก่านะครับ ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดหก นะอีกทีก็ประมาณสัก เก้าจุดแปด สิบ อะไรเงี้ย ส่วน แนวที่ผมรอเนี่ยนะฮะ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด นี่โอ้โห ได้ข่าวมาแบบนี้เนี่ยก็ ท่าทางว่า <laughs> จะลงกันยากสักหน่อยนะสำหรับ ONDS นะครับไปดูหุ้นโดรนกลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปนี่ฮะโอ้โห KTOS ไปอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังตลาดปิดก็ไปต่อเหมือนกับ ONDS เลย หุ้นโดรนนี้ป้าแคทรีวูดนะครับ แกชอบมากนะ แกสะสมมานานนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนในหนังไซไฟนะครับ เพราะว่าเป็นโดรนล่องหนนั่นเองครับ บินได้โคตรเร็วนะ เพราะว่าต้องไปบินคู่ครับกับเครื่องบินรบนะ ทำให้มันต้องบินแบบด้วยความเร็วสูงนะครับ เทคโนโลยีสำหรับบริษัทนี้คือโหดใช้ได้เลยนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโดรนที่ล้ำที่สุดในตลาดแล้ว ถ้าพูดถึงความล้ำหน้านะครับ มีทำโดรนพวกเป้าซ้อมยิงขีปนาวุธด้วยนะครับ งานล้นมือเลยครับ backlog งานในมือเพียบนะครับ งานจากกองทัพนี่ป้อนให้พี่แกตลอดนะครับ ผู้บริหารก็มั่นใจนะครับ ในไตรมาสล่าสุดบอกว่าก็นะสบายๆนะครับ จะขึ้นต่อประมาณนี้ทั้งปีก็น่าเติบโตประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นสบายๆของเขานะครับ ก็มั่นใจนั่นเองที่ว่าน่าจะเติบโตต่อไปได้เพราะว่าดีลมันเข้าตลอดนะครับสำหรับหุ้นนี้ ก็โอ้โหนะที่เราช้อนกันนะนะครับ เคยบอกแนวรับตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ใครไปขายก็กำไรนะครับ ยินดีด้วยนะฮะ หุ้นนี้ก็ถึงจุดเหมือนกับ ONDS แล้วครับ จะขายหมดหรือขายบางส่วนก็ถือว่าขายได้แล้วก็น่าจะสวยกว่า ONDS นะเนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้ อันนี้คือ all time high ของจริงนะนะครับ ขายได้นะตรงจุดจุดนี้เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีการย่อลงไปกันบ้างนะครับ ถ้าแนวย่อแบบว่าตื้นสุดเสี่ยงสุดกันไปเลยนะ ก็น่าจะเป็นตรงจุดนี้ครับ ช่วงบริเวณสัก เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ตรงจุดนี้นะครับ หรือจะไปรอประมาณสักช่วงโซน แปดสิบ แปดสิบสอง ก็ได้นะครับ โซนเดิมที่เราไปช้อนกันมาก็คือสัก เจ็ดสิบ นะโซนนี้นะครับ หรือใครจะลึกๆสักหน่อยอ่ะแบบผมก็ หกสิบเอ็ด ครับ ซึ่งก็ <laughs> รออย่างไร้ความหวังหรือเปล่าแหมแนวโน้มมันแข็งจริงๆนะครับโมเมนตัมมันมาแล้วจริงๆ มันทะลุไปแล้วครับ ต้านไหนก็เอาไม่อยู่แล้วทีเดียวเลยฮะถึงจุด all time high สุดยอดนะครับ all time high สูงสุดคือ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เมื่อวานขึ้นไปได้สูงสุดก็ หนึ่งศูนย์เก้า นั่นเอง นี่คืออีกหุ้นโดรนที่น่าสนใจครับ มาปิดด้วยหุ้นนี้ครับ อีกหนึ่งหุ้นโดรน เอ วี เอ วี AeroVironment นั่นเองนะหุ้นนี้นี่ผมก็ชอบนะครับ ผมให้ว่าหุ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ใครชอบพื้นฐานแน่นๆ พื้นฐานปึกๆนะแล้วก็เป็นลูกรักของกระทรวงกลาโหมเนี่ยรายได้ชัวร์ๆเนี่ยผมว่าหุ้นนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เก่งเรื่องโดรนพลีชีพนี่เป็นคนละสายกันนะฮะ บินไปชนระเบิดรถถังตูมตามกันไปนะครับ เน้นทำลายล้างให้สิ้นซากประมาณนี้สายโหดนะครับ เป็นโดรนชนิดที่ใช้ในสนามรบเขาบอกว่าเยอะที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยกองทัพก็เลยซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำกันไปนะครับ จนไตรมาสล่าสุดเนี่ยเทียบเป็นรายปีดันยอดพี่แกไป หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยน่าโดนไหมการเงินพื้นฐานบอกแล้วว่าแข็งแกร่งการเงินไม่ต้องห่วงเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินต่ำมากหนี้สินต่อทุนเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ไม่เกินนี้นะครับ ลงทุนแบบสบายใจเพราะว่าบริษัทนั้นแทบไม่ได้กู้เงินใครมาลงทุนเลยนะฮะ ใช้เงินทุนของตัวเองเป็นหลักครับผม ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้โคตรแกร่งเป็นจุดขายได้เลย เพราะว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยต้องบอกเพื่อนว่าส่วนมากกู้กันมาทั้งนั้นนะและกู้หนักด้วยนะฮะ เออ แอล เอ็ม ที เช็คหนี้ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ายังปลอดภัยแต่เราเจาะว่าการกู้เนี่ยกลุ่มนี้โคตรกู้นะ ประมาณนี้ แต่หุ้นนี้ไม่ใช่ นี่แหละครับ น่าสนใจมากนะครับ ก็ราคาเป้าหมาย อ่า อันนี้ไม่ถึงจุด all time high นะ คล้ายๆกับ ONDS ประมาณนี้ ก็แต่ว่าถึงจุดโดนไหมอ่ะ ถึง ถึงจุดโดนแล้ว โดนขายกันบ้าง ขายหมดขายบ้างแล้วแต่นะครับ นี่มีต้านตรงนี้อยู่ อาจจะมีการย่อก็ได้นะครับ หลังตลาดปิดก็ลงมาหน่อยแต่ overnight trade กันต่อ พี่แกขึ้นไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานขึ้นไปถึง สามสิบเจ็ด เลยนะครับ ก่อนจะย่อลงมา สามร้อยสี่สิบ ต้นๆ นั่นเอง แนวเก็บก็ สามร้อยเจ็ด โดยประมาณนะครับ อีกทีไม่ สองสามแปด ก็ สองหกศูนย์ นะครับ ถ้าจะรอแนวลึกก็ สองร้อยสามสิบ โดยประมาณ อ่า คู่นี้ก็ได้ทำแนวรับบอกเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ว่าแนวนี้น่าสนใจนะ เป็นแนวรับที่สามารถเข้าไม้แรกได้นะครับ ยังไม่ทันเข้าไม้สองเลย พี่แกไปแล้วนะครับ อืม ก็ยินดีด้วยครับ ใครเข้าตรงนี้และไปขายนะครับ เอ วี เอ วี ก็ถือว่าเป็น สาม หุ้นโดรนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่า ในเรื่องของการที่เคสเวเนเวเนซุเอลาที่ปิด job ไปเรียบร้อยเนี่ยเราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะว่าไอ้สงครามยุคใหม่เนี่ยมันยังไงก็ต้องพึ่งพาพวกโดรนอะเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีล้ำๆเป็นของตัวเองนั่นเองมีหลายสายกันไปเลยนะครับและยิ่งมาเจอนโยบายทรัมป์เนี่ยที่อัดงบประมาณแบบนี้โอ้โหหุ้นกลุ่มนี้ยิ่งดูน่าสนใจเข้าไปใหญ่น่าลงทุนขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้ก็พากันเก็งกำไรกันไปแล้วนะครับเก็งกำไรว่าอนาคตเนี่ยกลุ่มนี้น่าจะไปต่อได้อีกยาวๆแรงซื้อวอลลุ่มก็เลยมาเมื่อวานค่อนข้างเยอะหลังตลาดปิดก็ยังเห็นอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสามหุ้นโดรนสามสไตล์ที่แตกต่างนะครับ อย่าง ONDS เนี่ยผมก็ให้ว่าเป็นเด็กอะนะเป็นเด็กที่กำลังมานะฮะเป็นเด็กที่กำลังโตกำลังห้าวนะกำลังพร้อมบวกนะครับเพราะว่าไล่ซื้อกิจการไล่ทำไล่ทำเรื่องของยอดขายประมาณนี้ก็ไต่เต้าขึ้นมาได้เร็วครับหุ้นนี้พื้นฐานหุ้นต้องบอกว่ายังไม่เนียนนะครับยังยังลุ้นเติบโตสูงได้แต่พื้นฐานยังไม่กริบก็เท่ากับว่าการจัดการการวางแผนยังคงสำคัญมากๆสำหรับ ONDS นะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีเงินสดก้อนโตเตรียมพร้อมสำรองไว้แล้วเนี่ยแต่ก็ต้องบอกตามตรงครับว่ายังคงอยู่ในระยะเผาเงินอยู่นะครับรายได้ยังเข้ามาไม่ cover นั่นเองก็เขาเรียกว่าเผาเงินมากกว่าที่หาได้ยังเข้าเนื้ออยู่ต้องมีการติดตามรายไตรมาสนะครับหรือว่าถ้าจะเก็บสั้นก็ต้องมีจุดเข้าเก็บจุดตัดขาดทุนพวกนี้อย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวนี่คือ ONDS นะครับส่วนคุณป้า หุ้นคุณป้าที่คุณป้าชอบเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นตัว เอ่อ A ระดับหนึ่งอะนะครับ Market Cap ก็ใกล้เคียงกับ เอ วี เอ วี เลยนะฮะหุ้นนี้ก็ได้ความล้ำ <coughs> ได้ความล้ำได้ความเอ่อมีรายได้ที่แน่นอนนะครับแต่แม้จะมีรายได้ดีก็จะบอกจุดอ่อนพรุ่งนี้หุ้นนี้หน่อยที่ยังคงทำให้ผมชะลอชะลอการลงทุนอยู่นะคือคิดเยอะนะครับจริงๆถ้าไม่คิดเยอะนี่ก็กำไรแล้วนะนะฮะแต่ก็นะเป็นจุดที่ต้องคิดสักหน่อยเพราะว่าคือมันต้องไปลุ้นกำไรทุกไตรมาสเลยนะไอ้หุ้นนี้นะครับก็เลยมีความผันผวนให้ได้เห็นครับคือการจัดการของเขาเนี่ยยังคงมีปัญหาอยู่นั่นเองครับคือบางไตรมาสเนี่ยกำไรบางเฉียบเลยนะปิ่มๆกันเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่คนเขียนถึงเยอะนะครับนักวิเคราะห์ก็เอามาเล่นเยอะเพราะว่าป้าแคทรีเนี่ยแกถืออยู่นะมันเล่นข่าวได้อยู่แล้วก็เลยเรียกความสนใจอยู่ในกระแสได้อย่างตลอดนะครับเม็ดเงินก็เลยดูดถูกดูดมาได้ตลอดหุ้นก็เลยไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะประมาณนี้เพราะว่าเขาก็มีเรื่องการแชร์เทคโนโลยีล้ำๆของเขานั่นเองอ่ะมันดูล้ำจริงๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับกำไร โดนดูดไปกับพวกต้นทุนวิจัย อาร์ แอนด์ ดี นะฮะกินกำไรเรียบอยู่เหมือนกันก็แลกกับความล้ำสมัยนะกำไรบางนี่ไม่ไม่ดีนะเพราะว่าถ้าไตรมาสไหนพลาดไปได้เนี่ยไอ้กำไรบางๆเนี่ยมันโดนกินเป็นขาดทุนได้อันเนี้ยส่งผลถึงความรู้สึกของนักลงทุนที่ใจบางได้ที่มองสั้นๆอันเนี้ยเทขายได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องถือว่าเป็นความเสี่ยงติดไว้ในใจนะครับส่วน เอ วี เอ วี อ่ะอีกสักรอบนะครับ เอ วี เอ วี เนี่ยก็ใครชอบแบบสายอะไรอะสายพื้นฐานแน่นอ่าสายรายได้ชัวร์ๆนะครับ ชัวร์มากจากกองทัพอารมณ์เหมือนซื้อหุ้น blue chip อ่าประมาณนั้นนะซื้อหุ้นใหญ่ในวงการสายโดรนอ่าให้หุ้นนี้ได้นะครับหุ้นกลุ่มโดรนก็อย่าไปถามหาความถูกนะ <laughs> เพราะว่าไม่ถูกครับไม่มีหุ้นไหนถูกเลย ถ้าถามหาความถูกก็คงไม่ได้ลงทุนกลุ่มนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็ถือว่าความเป็นจริงเนี่ยโดนใส่ความหวัง price in กันไปเต็มเหนียวเต็มแม็กห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าไตรมาสคุณพลาดคุณก็จะโดนอะไรแบบนี้นะครับนี่ไตรมาสนะครับไม่ได้แย่แต่ว่าก็มีประเด็นเรื่องของต้นทุนเข้ามานั่นเอง เอ วี เอ วี ก็โดนไปแต่ก็กลับขึ้นมาด้วยข่าวใหม่ของท่านทรัมป์และชาวคณะนะครับ โอเคก็เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกได้นะติดหุ้นโดรนไว้ในพอร์ตสักหุ้นหนึ่งอ่าลุ้นกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตได้เช่นกันใครจะสั้นใครจะยาวก็ลองเอ่อทำการบ้านหุ้นกันดูอีกทีนะครับอ่าไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับอานิสงส์อย่างชัดเจนก็คือกลุ่มสร้างบ้านนั่นเองครับหุ้นกลุ่มสร้างบ้านนะครับหุ้นบ้านพวก ดี เอช ไอ พวก จี อาร์ บี เค นะครับพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านพวก Home Depot นะ เอช ดี หรือว่าหุ้น Low แอล โอ ดับเบิลยู พวกนี้เกี่ยวกับสร้างบ้านพวกนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่ราคาหุ้นจะกลับมาได้นะครับทรัมป์ก็สั่งให้ตัวแทนเข้ากวาดซื้อพันธบัตรสินเชื่อบ้านกันไปแล้วนะครับมูลค่าไม่ธรรมดานะกว่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโอ้โหพี่แกพิมพ์เอาหรือเปล่าครับเนี่ย คือทำเอาตลาดตราสารหนี้นี่กลับมาคึกคักเขียนกันกระจายนะครับพูดถึงกันเยอะมากเมื่อวานครับก็เอาไปใช้กดดอกเบี้ยบ้านนะครับให้มันต่ำลงก็เพื่อที่จะช่วยคนซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นนั่นเองแต่นักวิเคราะห์นี่เตือนนะไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยมันควรที่จะเป็นเงินสำรองกันวิกฤตมากกว่าเฮ้ยทำไมเอามาใช้เยอะขนาดนี้ต้องระวังนะครับถ้าเศรษฐกิจสะดุดหัวทิ่มเนี่ยไม่แน่นะหรือราคาบ้านร่วงหนักๆเนี่ยอาจจะต้องไปเรียกเก็บเงินภาษีประชาชนอีกนะเอามาโปะนั่นเองเหมือนปี สองพันสิบแปด นะครับอ่าก็เป็นไปได้นะมันก็น่าคิดเหมือนกันแถมว่าทำแบบนี้เนี่ยเสี่ยงเงินเฟ้อกลับมาด้วยนะเออมันก็มีมุมด้านดีแล้วก็มีมุมด้านเสี่ยงนะครับอย่างหุ้นที่ขึ้นมาเราไปดูสักหน่อยนะครับ ใครมีเก็บหุ้น ปึ๊บอันไหนเอ่ยเนี่ยหุ้นสร้างบ้านอันดับหนึ่งของสหรัฐนะครับอันดับหนึ่งในตลาดเลยคือ ดี เอช ไอ นะครับเมื่อวานขึ้นมา สี่จุดเจ็ด นะครับหลังตลาดปิดแล้วก็เทรดต่อไปก็มีการ มีแรงช้อนขึ้นมาอีกอ่าแรงซื้อยังคงเข้าอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้เลยหรือเปล่านะหรือว่าจะลงอีกสักหน่อยลงมาที่หนึ่งสามห้านะครับเหมือนกับรอบที่ผ่านๆมา แต่ถ้าเข้าตอนนี้มันก็ต่างไปประมาณสักสิบเหรียญเศษๆนะครับก็ช่วงนี้แล้วกันช่วงราคานี้หรือหนึ่งสามห้านะแล้วแต่เพื่อนๆอีกทีก็มีหนึ่งสองห้า หนึ่งหนึ่งสี่นะครับสำหรับหุ้น ดี เอช ไอ เข้าตอนนี้มีปันผลเอ่อปลอบประโลมไปด้วยนะระหว่างรอราคาประมาณสัก หนึ่งจุดสองสาม นะโดยประมาณนะครับ forward พี อี ก็ถือว่าถูกแล้วครับประมาณสัก สิบสองจุดแปด ส่วนอีกหุ้นหนึ่งเป็นหุ้นเล็ก จี อาร์ บี เค นะครับเป็นหุ้นสร้างบ้านนะฮะมีหลายกลุ่มที่เขาร่วมเล่นด้วยอยู่เหมือนกันนะครับเก่งในเรื่องของภูมิภาคโดยเฉพาะของเขาเองนะมีพรรคพวกอยู่ที่นั่นว่าง่ายเลยทำขายบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับแนวรับก็คือประมาณสัก หกสิบเอ็ด ครับ หกสิบเอ็ด หรือ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบ นะเลือกได้นะครับเมื่อวานก็พุ่งขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ล้อๆไปกับ ดี เอช ไอ นะครับหุ้นนี้ คือถูกกว่าอีกนะครับ forward พี อี แค่ เก้า เท่านั้นเอง ถูกมากนะครับถ้าเราไปเทียบกับตลาดโดยภาพรวมในกลุ่มคู่แข่งของเขาเอง ก็ใกล้ถึงแนวต้านแล้วคราวนี้วัดใจแล้วว่าจะชนะต้านป้อมนี้ที่ หกสิบแปด ป้อมจะแตกได้หรือเปล่าถ้าแตกได้ก็มีโอกาสขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด หรือแม้แต่ เจ็ดสิบสี่ นะครับนี่คือหุ้นกลุ่มบ้านที่ได้รับการสนับสนุนจากนโยบายของท่านทรัมป์นั่นเองต้องดูว่าจะขึ้นได้ยาวๆอย่างมั่นคงจริงๆหรือเปล่านะครับเรารอเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยบ่อยๆเนี่ยก็เข้าทางหุ้นกลุ่มสร้างบ้านนะครับนักลงทุนที่มีแนวกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องรอกันสักหน่อยเก็บปันผลรอไปก่อน จี อาร์ บี เค มีปันผลหรือเปล่าไม่มีนะมีแค่ ดี เอช ไอ นั่นเองนะครับนะเราไปดูเรื่องต่อไปมากลับมาดู Intel กับ ที เอส เอ็ม ซิแหมทะเลาะกันสนุกดีดราม่าดีนะครับ เออไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแต่ว่านะธุรกิจของเขาอะนะฮะมันก็ต้องวัดกันอยู่แล้วไปดูเรื่องนี้นะฮะแล้วก็นั่นแหละท่านทรัมป์อีกแล้วครับท่านโอ้เมื่อวานทรัมป์นี่ก็ถือว่าเป็นคนเขียนบทนะฮะให้กับตลาดได้ค่อนข้างดีนะฮะออกมาโพสต์ในโซเชียลของตัวเองนะครับว่าเพิ่งประชุมเสร็จไปกับทางท่าน ซี อี โอ ของทาง Intel เรียบร้อยแล้วก็เป็นการประชุมที่ดีมากแถมปล่อยข่าวเด็ดนะฮะว่า Intel ได้ทำการประกาศเปิดตัวชิปตัวใหม่ที่ต่ำกว่า สอง นาโนเรียบร้อยนะฮะ หนึ่งจุดแปด นาโนมาแล้วครับผม เล็กกว่า สอง นาโนนะฮะแถมว่าประกาศแบบเป็นจริงเป็นจังได้ก่อนใครนะครับย้ำด้วยครับผลิตในอเมริกา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ทำแบบโพสต์แบบภาคภูมิใจนะขิงไปเลยครับว่ารัฐบาลของสหรัฐเนี่ยนะฮะในฐานะผู้ถือหุ้น Intel นะครับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้มั้งหรือเกือบๆนะฮะก็ฟันกำไรเข้าประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลายหมื่นล้านดอลลาร์เพียงในเวลาแค่ สี่ เดือนเท่านั้นนะครับทำให้หุ้น Intel ก็พุ่งกันต่อหลังก่อนนั้นเนี่ยพุ่งกันมาหนักแล้วนะสองหลักกันเหมือนกันโอ้ Intel กลับมาเลยนะครับไปดูราคา Intel หน่อยนะครับ ไม่ใช่ฉายาเสือหลับแบบที่เราเคยคุยกันมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะวันนี้เราผ่านช่วงซึมเศร้ากันมานานนะ Intel โอเคนะครับเนี่ยหลังตลาดปิดก็มีบวกขึ้นมาได้ฟื้นประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ overnight ก็บวกต่อนะครับอ่ะเราเข้าใจได้นะถึงแนวต้านกันไปนะครับมีต้านนี้ด้วยนะยกขยงกันไปขึ้นไปข้างบนอีกสักหน่อยเขาไปขายกันที่ สี่สิบสามนะเมื่อวานนั่นเองนะครับแล้วก็มีย่อลงมาถ้าจะรอเก็บเนี่ยก็มีช่วงเก็บประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบแปดเนี่ยช่วงนี้โซนนี้เป็นโซนเก็บ สามสิบห้า ถึง สามสิบแปด นะครับ หรือถ้าจะเอาลึกกว่านี้ก็ช่วง สามสิบสอง กับ สามสิบสาม ช่วงนี้ นะอยู่ที่ว่าเราเอาโซนไหน โซนก่อนหรือว่าโซนลึกหน่อยนะครับ ลึกหน่อยก็จะอยู่ประมาณสัก อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ แต่ระวังโดน อี เอ็ม เอ รับอยู่นะครับ ด้วยทรงโมเมนตัมแบบนี้ก็ถือว่าต้องลองดูพิจารณาทีว่าจะเอาราคาไหนนั่นเองนะครับผมคิดว่าจะจะถึงลงต่ำกว่า สามสิบ นั้นต้องแบบตลาดต้องวิกฤตสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ของกำลังแรงนะ ข่าวกำลังเล่นกันมาเลยสำหรับ INTEL นั่นเองนะครับ นี่คือราคาเข้า ส่วนขายก็ราคานี้นะฮะ ถ้ามันพุ่งทะลุไปได้ก็จะไปขายกันที่ประมาณสัก สี่สิบห้า ขออภัยครับ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก นะครับ อีกทีก็ช่วง ห้าสิบ โดยประมาณสำหรับ INTEL โอ้ขึ้นดีจริงๆในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เราไปดู ที เอส เอ็ม ซี นะฮะ หรือ ที เอส เอ็ม กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าแหม INTEL เขามาแล้วนะครับ INTEL เขาตื่นแล้วนะฮะ ที เอส เอ็ม ว่าไงครับ คือถ้าวัดกันที่ความเร็วในการเปิดตัวนะ ผมถือว่า เฮ้ย รอบนี้ INTEL มันมาได้ดีว่ะ อ๋อ INTEL มันเปิดตัวได้กระชับดีแล้วก็ตรงจุดนะ แถมว่ามีท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแบบว่าบูตให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าพ่อโรงหล่อนะฉายาประจำช่องหรือ ที เอส เอ็ม เนี่ยโดนหมัดแย็บเข้าหน้าไปหนึ่งทีครับพัวเข้าไปมึนเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าแพ้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยังมันยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็ถือว่าเฮ้ยแชมป์เก่าก็โดนไป <laughs> โดนไปหนึ่งทีนะครับพลาดไปหนึ่งแย็บ แต่ถึง INTEL จะเคลมว่า หนึ่งจุดแปด นาโนของตัวเองนั้นเจ๋งจริงนะครับ แต่ลูกค้ารายใหญ่ๆครับเพื่อนๆ อย่างพวก Apple เอ เอ็ม ดี Nvidia พวกนี้เนี่ยยังปักหลักเหนียวแน่นอยู่กับ ที เอส เอ็ม ซี นะหรือ ที เอส เอ็ม นั่นเองสำหรับชิปยุคหน้าหรือยุค สอง นาโนนะครับที่จองคิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยาวไปนู่นเลยไปปี สองพันสิบหก แล้วก็ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็แปลว่ารายได้ของ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยยังคงนอนมานะครับ อันนี้ไม่ได้ว่า INTEL นะ แต่จะเล่าให้ฟังว่าจากที่ติดตาม INTEL มาเนี่ยสำหรับผู้ถือหุ้นนะก็ยังวางใจไม่ได้นะครับ ผู้ถือหุ้น INTEL ต้องมีการติดตามรายไตรมาสอย่างชัดเจนชัดแจ้งนะ เพราะว่า INTEL เนี่ยมันมีประวัตินะครับในการทำได้จริงแหละ แต่ว่าของดีอ่ะมันมีน้อยนะฮะมันมันยิวต่ำนั่นเองครับ ซึ่งข่าววงในเนี่ยก็บอกกันแล้วครับว่าช่วงทดลองการผลิตเนี่ยที่ยิวสำเร็จจริงของทาง INTEL เนี่ยสำหรับ หนึ่งจุดแปด นาโนนะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเริ่มต้นก็จัดไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับ ก็แปลว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยผลิต หนึ่งร้อย ชิ้นได้ เจ็ดสิบ ชิ้นโดยประมาณนะแต่ INTEL ก็ใช้ได้ครึ่งเดียวนะเนี่ยประมาณอย่างนี้ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกันเลยนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมาระดับ big name ใช่ไหมครับ เขามีความต้องการของเยอะและต้องรวดเร็วนะครับ จะรอนานไม่ได้ฮะมันไม่ทันกิน อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจว่า INTEL รอบนี้จะทำได้สวยงามได้หรือไม่จะพลิกประวัติที่เคย นะโดนนักทุนแบบว่ามาได้หรือเปล่าต้องลองติดตามนะครับ อีกเรื่องคือเรื่องของความจุครับ Intel เนี่ยยังคงเป็นรอง ที เอส เอ็ม นะเรื่องของความแน่นของทรานซิสเตอร์นะฮะใครทำชิปมือถือหรือ เอ ไอ ที่ต้องอัดสเปคแน่นๆเนี่ยนะจะรู้ว่าไอ้ที่แคบๆเนี่ยยังไงก็ต้องอัดให้ได้ จุมันให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ที เอส เอ็ม ซี ยังคงตอบโจทย์มากกว่าอ่าแต่ก็โอเคแหละ ถือว่าอ่าเป็นยกที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วสำหรับยกนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นทั้ง สอง ตัวนี้ก็ต้องติดตามดราม่าเรื่องนี้นะฮะค่อนข้างสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับนะ แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าพ่อโรงหล่อเนี่ยนะฉายาเขาก็ต้องมีของใช่ไหมฮะเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ยังคงมีของดีซุ่มทำอยู่เช่นกันนะครับ ทีเด็ดก็คือนี่แหละครับ หนึ่งจุดหก นาโนเมตรนั่นเองฮะทำให้ชิปมันแรงขึ้นแต่กินไฟน้อยลงครับ เล็งจะเริ่มผลิตจำนวนมากช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเอง แล้วก็ยังมีต่ำกว่านั้นอีกนะ ซุ่มทำ หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตรด้วยนะครับ เออ รุ่นนี้จะอัดทรานซิสเตอร์แน่นขึ้นไปอีกครับ ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประหยัดไฟลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่น สอง นาโนนะครับ น่าสนใจนะ อันนี้ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าจะเริ่มผลิตจริงได้ปี สองพันยี่สิบแปด นู่นเลยนะครับ แต่ก็จะไปชนกับ Intel ไอ้ สิบสี่ เอ นะฮะ สิบสี่ พวก หนึ่งจุดสี่ นาโน นั่นเอง ก็วางแผนเริ่มผลิตก่อนด้วย ก็อ่ะวัดกันยาวๆอ่ะ น่าสนใจครับ อย่างที่บอกยกนี้ แล้วก็ Intel เนี่ยเคลมว่าจะใช้เครื่องจักร High เอ็น วี อี ยู วี ของทาง เอ เอส เอ็ม แอล ด้วยนะครับ รุ่นใหม่กันไปเลย ก็จะผลิตเป็นเจ้าแรก อันนี้เขาเคลมมานะครับ ก็ผู้ถือหุ้น เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ผู้ถือหุ้นเครื่องมือผลิตชิปทั้งหลายต้นน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็เตรียมตัวรับอานิสงส์จากการวัดกันของทั้งสองเจ้าใหญ่นี้กันเลยทีเดียวครับผม อ่า นี่คือ ที เอส เอ็ม นะ แต่ว่าวันนี้มีข่าวเพิ่งออกมาหน่อยนะครับ เป็นเรื่องยอดของทาง ที เอส เอ็ม ประกาศยอดของยอดขายนะครับ เดือนธันวาคม แม้ว่าจะย่อตัวลงนิดหน่อยจากเดือนก่อนเนี่ย แต่ถ้าเทียบเป็นรายปีก็พุ่งไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กระแส เอ ไอ ยังคงดันการเติบโตได้ดีอยู่ครับ โดยเฉพาะออเดอร์จากลูกค้า Big Name Apple Nvidia ยังคงสนับสนุนอยู่ครับ ทำให้ภาพรวมทั้งปีเนี่ยก็เติบโตขึ้นถึง สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าปิดปีอย่างสวยงาม สิบห้า มกราคมนี้นะฮะ ประกาศไตรมาสของทาง ที เอส เอ็ม ซี นะครับ ผู้ถือหุ้นก็รอลุ้นรอติดตามกันได้ ไปปิดท้ายที่ราคาของ ที เอส เอ็ม นะ โอ้โห มันชนะต้านไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ ทำ all time high ไปที่วันก่อนนะครับ สามสามสาม ตัวเลขสวยมาก ตองสามนั่นเอง ย่อลงมาดูซิว่าจะทำแนวรับถึงตรงนี้หรือเปล่า ที่ประมาณสัก สามหนึ่งหนึ่ง นะ แต่ว่าแม่แรงช้อนมาแรงช้อนมาเร็วจริงๆนะครับ สามสามหนึ่ง นะ ตื้นสุดเสี่ยงสุดกันไปเลย หรือว่าจะรอต่ำกว่า สามร้อย ที่ สอง ร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบแปด เอาจุดนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะโดนรับด้วย อี เอ็ม เอ เส้นใหญ่นั่นเองนะนี่คือ ที เอส เอ็ม นะครับ ถือว่าอยู่ที่ช่วงประมาณจุดขายแล้วแต่ถ้าใครจะรับก็ตามนี้นะครับ ไปกันต่อยาวๆ ผมคิดว่า ที เอส เอ็ม ซี กับ INTEL น่าจะต่อสู้กันสนุกนะครับ แล้วก็อานิสงส์จาก เอ ไอ น่าจะช่วยดันทั้งคู่ได้ดีนะครับโอเค นี่คือคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ